มาตื่นเต้นติดตามยังไงบ้าง
ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าพี่บอยนี่ก็คือแบบที่สุดอยู่แล้วเรื่องของละครเวทีอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนตัวหนูก็เป็นแฟนคลับของพี่ณเดชน์ด้วย วันนี้ก็จะได้มาดูรวมถึง
การละครเวทีอะไรอย่างเงี้ยคะ
จริงๆ หนูไม่เคยดูละครเวทีเลยต้องบอกว่าถ้าจะเป็น gen เด็กรุ่นใหม่ที่เหมือนแบบ อันนี้ถือว่าเป็นการเปิดโลกกว้างให้กับเราเหมือนกัน แล้วก็อยากจะเอาประสบการณ์ตรงเนี้ยเอาไปแชร์ให้กับเด็ก gen ใหม่หลาย ๆ คนที่ยังไม่เคยดูว่าว่าความรู้สึกมันเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวเราอยากเล่นละครเวที
อยากมากค่ะก็ ก็เป็นอีกหนึ่งความฝันของเราเพราะว่าหนูก็ชอบทั้งการแสดงละครแล้วก็ร้องเพลงด้วยอะไรเงี้ยก็แอบก็แอบหวังว่าวันหนึ่งมันน่าจะได้แบบว่ามีเราแบบแจมๆนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
มีมีโอกาสได้พูดกับพี่บอยบ้างไหมเกริ่นๆให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย
ยังยังไม่ได้เกริ่นถึงเรื่องของละครเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนแบบวันนี้ลองลองดูก่อนว่าเราเราดูแล้วมันเป็นยังไงความรู้สึกเราชอบไหมเราสามารถทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่บอยฟังก็คงจะต้องจีบแล้วเนาะ
แต่ถ้าเขา
อ่ะ
ค่ะ
แสดงว่าเป็นศาสตร์หนึ่งที่เราอยากเล่นอยากลองใช่ไหมคะ
ก็อยากอยากค่ะ
แต่ถ้าเกิดเขาดิวมาเลยว่าแบบลองดูสักเรื่องไหมเราตอบตกลงเลยไหม
อ๋อได้เลยค่ะ ไม่ไม่คิดค่ะ
อืม
ถ้าถ้าสมมติว่า
มีมี
อยากได้เป็นบทบาทจะเป็นบทบาทไหนดีคะพี่ฟ้า
คือจริงๆ หนูชอบเอ่อแม่นาคพระโขนงค่ะ คืออยากอยากถ้าอยากเล่นก็คืออยากจะไป feel แบบนั้นเลย
ยากเลยเนาะ
อยากอยากเพราะว่าพี่นัทก็ทำไว้ดีใช่ไหมคะ เราก็อยากอยากแบบถือว่าน่าจะเป็นอะไรที่ท้าทายเราไปอีก gen หนึ่ง
อ่ะ ที่ถามเรื่องข่าวดราม่านิดนึงที่บอกว่าที่ไปงานอะไรสักอย่างแล้วเรากับชาลอตอะมีเรื่องแบบเออไม่ไม่ตึงๆกันอะไรอย่างนี้
คือจริง ๆ ก็วันนี้ได้มีการคุยกันก่อนที่จะมางานแล้วอะไรเงี้ยก็ได้มีการแบบพูดคุยกันว่าเอ๊ะปัญหาในการทำงานคืออะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่จริงๆก็เป็นเรื่องภายในที่ทั้งคู่ก็ต่างที่เหมือนแบบอาจจะยังไม่เคยพูดคุยกันแต่หนูว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนเป็น feel พี่น้องอยู่ด้วยกันแล้วก็มันมีความผู้หญิงกับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง แบบเฮ้ยฉันไม่พอใจแบบนี้ฉันไม่พอใจแบบนี้แต่สุดท้ายคือวันนี้ได้คุยกันก็โอเคแล้วค่ะหาจุดตรงกลางได้
ปัญหานี้มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนไหมคะพี่ฟ้า
เคยเคย เหมือนผู้หญิงกับผู้หญิงแบบพี่น้องทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยคืออยู่ด้วยกันมากๆอยู่กันเราทำงานด้วยกันมากๆบางทีมันมีเรื่องที่ไม่ไม่พูดกันตรงๆก็มี
แสดงว่าก่อนหน้านี้ไม่มีการเคลียร์กันเลยใช่ไหมคะต่างคนต่างเก็บ
อ่าจริง ๆ มีค่ะมีก็มีทั้งปัญหาที่เป็นเรื่องเดิมๆแล้วก็ปัญหาใหม่ที่ที่ยังไม่เคยแบบคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ส่วนส่วนมากจะเป็น
เห็นพี่ณวัฒน์บอกว่าอยากจะเรียกเราสองคนมาคุยเหมือนกันว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เลยค่ะที่ได้คุยกัน
มันโดนดุไหมเพราะว่าเราต้องอยู่ในคนกว้างๆแล้วแบบอาการเรามันออกคู่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ได้เชิงกับโดนโดนดุ ค่ะแต่ว่าเขาก็อยากรู้เหมือนกันเพราะว่าจริงๆทางผู้ใหญ่ก็เหมือนเขาป้อนแต่งานให้เราก็ไม่เคยรู้เลยว่าปัญหาภายในมันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเหมือนวันนี้ก็เออบอสก็เรียกไปคุยแล้วเราก็อธิบายว่าโอเคหนึ่งสองสามสี่มันเป็นอย่างนี้นะข้อแรกในการอยู่ด้วยกันในการ humble หรือการเคารพซึ่งกันและกันอะไรมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เรื่องเรื่องผู้หญิงที่แบบที่บอกว่ามีปัญหาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอะไรอะคะ
หนูว่ามันเป็นปัญหาจุกจิกมากกว่าในเรื่องของการหนึ่งคือในเรื่องของการเอ่อวางตัวด้วยและการใช้โซเชียลหรือว่าเอ่อเรื่องที่ไม่พูดกันตรงๆมันมันทะเลาะกันเหมือนแบบความผู้หญิงกับผู้หญิงเป็นอารมณ์เดียวกันนิสัยคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยมั้งคะอาจจะด้วยความที่ เอ่อที่ผ่านมาเราเป็นคนไม่ค่อยพูดด้วยเลย
แล้วเราได้มี
ปัจจุบันนี้ปลดล็อกร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังคะกับปัญหานี้
ตอนนี้
จริงๆก็ก็ปลดล็อกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะก็มีการจบเอ่อหาจุดตรงกลางว่าเราปรับเขาปรับอะไรอย่างเงี้ยในการทำงานเพื่อไม่ให้มันเกิดปัญหาที่เรามานั่งดู feedback ว่าอ๋อโอเคมันภาพมันออกไปเป็นแบบนั้นก็ก็ก็น้อมรับในสิ่งที่
ที่เราเห็นตอน
ตอนนี้
ตอนที่เราเห็น feedback ของแฟนๆเราตกใจมากเลยว่าเฮ้ยเราอาการออกขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ต้องโอน
ก็นิดหนึ่งนิดหนึ่งแต่ว่าไม่ได้คิดว่ามันจะอยู่ในจุดที่แบบว่าเป็นดราม่าแบบ หลายๆคนให้ความสนใจขนาดนั้น
ตอนตอนนี้มันมันสนิทใจกันไหมคะหลังจากเคลียร์กันแล้ว
ก็ก็ ก็เอ่อมีการพูดคุยกันว่าหลังจากนี้จะคุยกันให้มากขึ้นถ้าสมมติว่ามันเกิดเรื่องอะไรที่เรารู้สึกนอยหรือไม่ไม่ไม่โอเคกันก็คือพูดเลยไม่ต้องเก็บ
โอเคโอเค
อ๋อไม่ได้ปฏิเสธค่ะก็ยังสามารถทำงานด้วยกันได้ปกติ
เรียบร้อยไหมเรียบร้อย
ขอบคุณนะฟ้าขอบคุณ
อ่ะ
รับ
อ่ะ
งานได้ค่ะ
อิงฟ้าทางนี้หน่อยนะลูกนะหนึ่งสองสามปังปังเลิศ
ฟ้าจ๋าค่ะ